นี่เป็นเรื่องราวของการผจญภัย ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เข้าไปถ่ายทำในป่าลึก คณะผู้สร้างขอขอบคุณรัฐบาลอินโดนีเซียที่อนุญาตให้นำออกแพร่ภาพคน กิน เฮ่ ทอมมี่
เร็วตื่นแล้วเข้า
ดูโน่นสิ
ถึงแล้วเหรอ เอ๊ะมหัศจรรย์จริงๆอะ เราอยู่ไหนกันเนี่ย
คาริโซโลโจโร เป็นไปได้ไหมที่เราจะเข้าไปในป่าทึบอะ เป็นไปไม่ได้หรอก ผมขอเตือนว่าเราจะหยุดกันแค่นี้และพักที่พังกายัน
บิสมา
<laughs> ครั้งนี้ผมมีเพื่อนเดินทางมาด้วยนะพวกเขาเป็นนักศึกษาอยากจะพบกับชาวเผ่าลังกายัน
เอาล่ะเชิญทุกคนพักทางโน้นก่อน
ขอบคุณครับ ไปกันเถอะ
ต้องถ่ายไว้ โอ้โห น่าอร่อยนะ
ทำไม เขาเต้นเหมือนระบำวูดูในป่าทึบที่แอฟริกาเลยนะ
นั่นน่ะสิ การดำเนินชีวิตของคนในป่าก็เหมือนกันนะ ดูแล้วมันได้รับดี
แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านของเรา เรายอมรับพวกคุณทุกคนเป็นสมาชิก
กระชับมิตรด้วยการลอดวางขาเนี่ยนะ บิสมา เวลาลอดนี่เงยหน้าได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอาจำใจรอด โทษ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 
ระวังหน่อยระวังหน่อย
ก้นโด่งไปหน่อย แล้วไงต่อ บิสมาคุณสามารถช่วยเราเขียนประวัติเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้นะ
โถ่เอ้ย หยุดเพ้อฝันกันนะ
การค้นคว้าไม่ใช่เพ้อฝันนะ
ค้นคว้าแล้วมันได้อะไรในเมื่อเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงแบบนั้นน่ะ
เรารู้ว่ามาที่นี่มันก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วนะแต่เราก็จ่ายค่าจ้างให้คุณอย่างงามนี่นา
เข้าใจมากบิสมา นี่เป็นทางเดียวที่จะค้นคว้าสิ่งใหม่ๆเพราะเบื่อหน่ายที่ต้องฟังแต่ตำราเน่าๆที่อาจารย์สอนมา เราต้องการผจญของจริง เร็ว
เฮ้ย
ช่วยกันหน่อย
เย้ย
หมุนกลับเร็วเข้า
เฮ้ย ขัดไทยดิเฮ้ย
อ๋อ โอ้ย พวกเขาอาจจะถูกวิญญาณชั่วร้ายฆ่าตายหมดแล้วก็ได้นะครับ
วิญญาณชั่วร้ายอะไรกันอาจจะถูกมนุษย์กินคนกินไปหมดแล้วก็ได้
โอ้ยิ่งหนักเลยครับ
หรือก็อาจจะค้นพบมนุษย์เผ่าพันธุ์ใหม่ก็ได้
ปวดจนทนไม่ไหวแล้ว ใบอะไรก็ไม่รู้โปะไว้ก่อนแล้ววะ ว้าย แมวในป่า แดกกูแน่
โน่นไง
น่าสงสารลิงจังเลยนะ
ใช่ สักวันก็ถึงตาเราบ้าง ไม่ มันต้องฆ่าเราแน่ ไม่นะ
ไอพริส
ริต้า เราจะต้อง หนีไปจากนรกนี่ เราต้องหนี เราต้องหนี
แอมริส